ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะ วันอังคารที่ 21 นะครับผม พฤษภาคมนะเพื่อนๆ วันนี้นี่โยตื่นมาก็ ประมาณ8 โมงแล้ว นะครับ ก็วันนี้ลงมาเดินหน้า ชายหาดนะ หน้าโรงแรมเรานี่แหละ เพื่อนๆฟังเสียงคลื่นนะ เสียงคลื่นเหมือนมันมี2จังหวะนะ มันจะมีเสียงคลื่นที่เราได้ยินเนี่ย แล้วหลังจากเสียงคลื่นหลักซัดซ่า มันจะมีเสียงเล็กๆของตัวคลื่นที่มันเหมือนดึงทรายลงไปด้วยนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองเดินไปดูนะว่า เดินไปสุด ตรงนู้นนะ น่าจะไกลอยู่นะ คาดว่าน่าจะประมาณ500 เมตร หรืออาจจะเกินด้วย ก็คิดว่าออกกำลังกายเลยแล้วกันวันนี้โล่งมากเลยอ่ะเพื่อนๆดู ไม่มีคนเลยนะ เห็นพี่น่าจะเป็นพี่เจ้าของเรือ ตกหมึกหรือเปล่าเมื่อสักครู่อยู่คนหนึ่งแล้วยังไม่เห็นเลยเนี่ย นี่เดินมาไกลแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวตามโยมาครับเดี๋ยวโยพาไปดูสุดหาดเลยนะว่าเป็นยังไงแล้วก็วิวทิวทัศน์สวยไหมนะครับ เพื่อนๆครับอันนี้เป็นรอยคลื่นนะ ที่ค่อยๆซัดมานะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:15 น.แล้วนะ แดดเริ่มแรงแล้วครับเดี๋ยวประมาณสัก 8:30 น.โยก็คงจะเดินกลับโรงแรมแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มร้อนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้า รีสอร์ทแห่งนี้เนอะ อยากให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงคลื่นด้วย ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินไปสักหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเดินให้สุดเลยเพราะว่าบริเวณ ชายหาดตรงนี้เนี่ยมันก็สุดอยู่ตรงนี้เองนะ ตอนนี้เนี่ยโยคาดว่าน่าจะห่างจาก โรงแรมที่เราพักอยู่เนี่ย ประมาณสัก 400-500 เมตรได้แล้วนะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ 8 โมงกับ 16 นาทีแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวโยให้เพื่อนๆฟังเสียงคลื่นนะ กระทบกับหินนะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโยจะเดินกลับแล้วนะ เดี๋ยวระหว่างกลับเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับไปที่โรงแรมกันครับ